Pincha Pincha พูดว่าไก่ได้ไหม ไก่ อีกทีหนึ่งได้ไหมไก่ พูดเสียงดังๆหน่อย ไก่ พูดว่าไก่ได้ไหมคะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เหรอ ทำไมพูดถึงพูดว่าไก่ไม่ได้อะคะ ยกมือสูงใครชื่อหนูปิณให้ยกมือขึ้นสูง หนูปิณจะไปไหนนอนลงกินแมมกับแม่ก่อนแล้วคนเก่งแล้ว หนูปิณพูดว่า แม่ได้ไหม ได้ไหม หนูปิณพูดว่าไก่ได้ไหม ได้หนูปิณพูดว่าแม่ได้ไหม แม่ได้ไหม ฮะ หนูปิณพูดว่าไก่ได้ไหม ไก่ พูดให้ฟังหน่อยไก่ เร็ว นิดเดียว ขอกินแมมด้วยหน่อยได้ไหมคะขอแม่กินแมมด้วยได้ไหมคะ คนไหนชื่อหนูปิณให้ยกมือขึ้นสูงสูง คนไหนชื่อหนูปิณให้ยกมือขึ้นสูงที่สุด ยกมือขึ้นได้ไหมคะ ปิณ จะไปไหนอีกแล้วจะไปไหนอีกแล้วอย่าพึ่งนอนคุยกันก่อนเดี๋ยวนอนคุยกันก่อน หนูปิณคะโอ้โห หนูปิณคะแม่จะจะถามลูกนะ ลูกพูดว่าไก่ได้ไหม ไก่ แล้วพูดว่าแม่ได้ไหม เอ้า พูดแม่เคยพูดได้อยู่เดี๋ยวนี้พูดไม่ได้แล้วเหรอตั้งแต่ได้คำว่าไก่ก็ลืมทุกคำเลยเหรอ งั้นแม่จะถามคำง่ายๆพูดคำว่ามัมมัมได้ไหม มัมมัม มัมมัมเอ้า พูดมัมมัมก็ไม่ได้ อะไรจะลืมหมดขนาดนั้นหืม หนูปิณแม่จะถามแม่จะถามมานอนดีๆมานอนข้างๆแม่จ๋านี่เร็วคนเก่งเร็ว เออเออเธอเข้ามาเก่งมากค่ะ แม่จะถามว่าน้องปิณคนไหนชี้น้องปิณให้แม่ดูหน่อยแล้วน้องปิณคนไหนคะ น้องปิณคนไหนคะ โอ้คนพุงกลมคนนี้เหรอแล้วแม่คนไหนคะ แม่คนไหนคะ ชี้แม่หน่อยโอ้แม่คนนี้เหรอ แล้วใครชื่อหนูปิณน่ะยกมือขึ้นได้ไหม หนูปิณยกมือขึ้นสูงๆได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เอาปิดฝาแมมก่อนเหรอปิดฝาแมมแล้วยกมือขึ้นได้ไหมคะ ยกมือขึ้นสูงๆได้ไหมยกมือขึ้นแบบแม่หน่อยยกมือขึ้น ได้ไหมคะ โอ้ยจะไปไหน อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊อ่ะหนูปิณแม่จะถามแม่จะถาม ลูกนอนลงก่อนลูกนอนลงก่อนแม่จะถามอีกเร็วคนเก่งเร็ว ลูกนอนลงก่อนได้ไหมคะ เร็วคนเก่งเร็วนอนลงก่อนนอนลงก่อน โอ้ไม่นอนกันโอ้ยยกมือสูงโอเคค่ะ อ่ะแม่จะถามลูกต่อนะ ลูก ตาหวานปิบปิบทำได้ไหมโอ้รอรอรอแล้วยิ้มหวานทำไงคะยิ้มแฉะโอ้ยยิ้มหวานอย่างนี้โอ้ย แล้วลูก bye bye ทำยังไงคะโอ้ bye bye ทำอย่างนี้ แล้วทำจุ๊บได้ไหม โอ้ยจุ๊บเหรอโอ้ยน่ารักจังเลยอ้าปากได้ไหม อ้า อ้าปากกว้างเลยเหรอคะ พูดไก่ให้ฟังหน่อย ถ้าพูดไก่ได้คำเดียวก็พูดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่าเพิ่งไปกดมันลูกพูดไก่ให้แม่ฟังก่อนแล้วไก่ โอ้เก่งจังเลยอ่ะลูก bye bye ทำไงคะ bye bye ทำไงคะ เอ้าจกขี้มูกแล้วน่ะนะ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้ยยิ้มหวานน่ารักจังเลยอ่ะจุ๊บทำไงคะจุ๊บจุ๊บจุ๊บที่กล้องก่อนจุ๊บที่กล้องก่อนจุ๊บ จุ๊บ โอ้ยจุ๊บน่ารักที่สุด bye bye นะคะพี่ๆหนูปิณไปกินแมมก่อนนะ